ฟุตบอลต้อง อาร์ต คอนเนอร์ at เอ ซี เอ็น ห้าสี่ห้า
สามตัวชัวร์จัดประจำวันนี้ครับมาครับวันนี้กลับมาพบกันเนาะในช่วงวันเสาร์ที่รอคอยครับก็สวัสดีทักทายทุกท่านด้วยละกันครับช่วงนี้นะครับอ่ะก็ต้องเตือนกันหน่อยละกันครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยระมัดระวังเนาะโอ้โหแต่ละคู่แต่ละลีกช่วงนี้นะครับซึ่งบอลเนี่ยก็ถือว่ามีความพลิกพอสมควรนะครับพลิกล็อกกันพอสมควรเลยเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับก็อยากให้ทุกท่านครับเจาะลึกให้ลึกขึ้นมาอีกนะครับไม่งั้นนี่โอ้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งอย่างเดียวเนาะก็ฝากเตือนไปด้วยนะครับสำหรับบอลช่วงนี้เนาะโอเคมาก็สำหรับของเรานะครับวันนี้ก็มีสามออเดิร์ฟเอามาเสิร์ฟให้ครับบรรจงมาให้แบบละเอียดยิบเนาะหลังจากที่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีหลุดแหละแต่ว่าก็เล็กน้อยนะครับซึ่งวันนี้มาก็ขอแบบจัดให้เต็มกราฟมาหมดมาครบมาเต็มแน่นอนนะครับโอเคก่อนเริ่มงานครับก็ฝากด้วยละกันเนาะกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจครับแล้วก็ฝากชมรมด้วยเนาะใครที่อยากจะติดตามมากกว่านี้ก็มาเจอกันมาจอยกันได้นะครับที่ใต้เมนเลยส่วนใครมาจาก TikTok ก็ที่เดิมแล้วกันครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับตามติดสกิดมาแล้วกันครับพี่น้องโอเควันนี้สามออเดอร์ ออเดอร์แรกเนี่ยยืนที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับซึ่งก็จะเป็นทาง เอ เอส โรม่านะวันนี้เปิดดินฐานโอลิมปิโกนะครับพบซัสโซโลก็เป็นทีมในโซนแบบกลางๆตารางนี่แหละเออซึ่งสองทีมนี้เอาจริงแล้วครับโอ้จากที่ดูเนี่ยในเรื่องของฟอร์มผลงานเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันมากๆพอสมควรเลยเนาะสำหรับโรม่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะครับก็ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บบางตำแหน่งก็จริงเนาะแต่ว่าด้วยการที่แบบเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ยังคงตัวหลักหลายๆคนไว้อยู่นะครับซึ่งก็มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเจอเกมที่ง่ายด้วยเนาะซัสโซโลนะครับช่วงนี้เนี่ยก็หลุดหลุดแทบทุกนัดทุกเกมครับแล้วก็เสียประตูเนี่ยค่อนข้างง่ายครับคือตอนนี้ก็ถือว่ามีปัญหาเกมรับแล้วก็บวกกับการเล่นนอกบ้านที่ยังเป็นจุดอ่อนของเขาด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าเกมแบบนี้ยังไงโรม่าต้องการสามแต้มแน่นอนครับในบ้านต่อหน้าแฟนบอลบวกกับกระแสที่ชัดเจนแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ไว้ใจที่เจ้าถิ่นอย่าง เอ เอส โรม่าครับโอเคครับ ออเดิร์ฟที่สองเนี่ยก็ไปนู่นแล้วกันครับเป็นทางฟูแลมอ่าเป็นศึกเอฟเอครับนะครับฟูแลมครับวันนี้เปิดดินทานพบมิดเดิลสโบจากแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งออเดิร์ฟนี้ก็ขอติดสอง choice แล้วกันเนาะออเดิร์ฟแรกครับไว้ใจที่หน้าบ้านหน้าบอลอย่างฟูแลมครับแล้วก็อีก choice หนึ่งเนี่ยแดนเหนือนะครับซึ่งก็เชื่อว่าถึงแม้ว่ามิดเดิลสโบนะครับล่าสุดอาจจะปลดล็อกมาแล้วก็จริงเนาะเป็นการชนะเซาแธมป์ตันในลีกครับแต่ว่าหากเทียบศักยภาพตัวผู้เล่นศักยภาพทีมกับฟูแลมเนี่ยผมว่าก็ยังต่างกันเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงความเสียเปรียบวันนี้นอกบ้านบวกกับนักเตะที่อาจจะแบบไม่ได้พร้อมเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เชื่อว่างานยากแน่นอนสำหรับมิดเดิลสโบเนาะก็ไม่ยากนะครับคู่นี้ไว้ใจหน้าบ้านหน้าบอลฟูแลมครับกระแสชัดดูดีแบบนี้ แล้วก็แดนเหนือไปด้วยนะครับเชื่อว่าจบกันแบบเดือดแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับโอเค ส่วนออเดอร์สุดท้ายเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วกันครับเป็นทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับวันนี้เปิดดินทานพบเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ไว้ใจที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้มาเยือนนะแต่เชื่อว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำได้ดีมาตลอดเนาะแล้วก็เจอกับทีมอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ด้วยเกรดบอลคาร์ดบอลศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยมันต่างกันมากๆนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนครับเม็ดสองไปดูหน้างานไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับก็ประมาณนี้อ่าสามตัวชัวร์จัดประจำหน้าคลิปหน้าช่องครับอ่าทวนใหม่แล้วกันออเดอร์แรกไปที่โรม่าออเดอร์สองเนี่ยนะครับไปที่ฟูลแลมครับหรือว่าแดนเหนือเนาะแล้วก็ออเดอร์ที่สามเนี่ยให้ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยแล้วกันครับอยากได้มากกว่านี้สวยกว่านี้มาเจอกันได้นะครับเออลองดูนะเปิดอกเปิดใจเข้ามาติดตามมาดูครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หวัดดีครับ